ฮวก
เช็คเช็คเช็คมายัง
วัน
มาแล้ว
ม้ามีเอา
เดือน ปี
เมียวหาว
ชาติชาติ นี่คือไมค์ของชาติ
สับ
โอเค เมื่อกี้เรามี mission ให้ มีเงินหนึ่งร้อยบาท
อืม
มิ้นลืมเปิดของตน
เริ่มเปิดไมค์ตน ใช้ชีวิตหนึ่งวันตั้งแต่เช้าจดเย็น
อือฮึ
ได้อะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากคนแรกนะคะ โชว์ของหน่อยค่ะ
ใครล่ะ
ใครอะให้เรียงป่ะหรืออะไรก็ได้
แล้วแต่ค่ะ present ได้
present
อ่า
เลย
เชี่ยกูเห็นขนมเต็มเลยวะ
แน่นอน
บอกด้วยว่าตั้งแต่เช้าจดเย็นอะอยู่ยังไง
ก็ต้องโชว์ทั้งถุงเลยเด
เรียงไหม
เรียงเลยละกันอันนี้นี่ก็หมดละ
ฮะ
เอาเดี๋ยวดิ กูจะแกะให้ดูว่ามันได้หลายอันนี่
ใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยกาแฟ
สองสี่หกได้ตั้งแปดอัน
กาแฟดำเลยเหรอ
นี่ กาแฟไม่ three in one
ตรงมาละ
อ๋อ
คุ้มนะ เพราะว่าได้ทั้งครีมและนมอยู่ในนี้
เอออร่อยอร่อย
มื้อเช้าเราก็จะอย่างงี้ ไข่อ่ะไข่มันมีสี่ฟอง
สี่
มื้อเช้าไข่สอง
เอาไข่มาทำอะไร
ไปคนไปดาวไปอะไรก็แล้วแต่
มีน้ำมัน
ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันไงเทฟลอน
อ๋อ
แห้งติดกระทะ นี่มื้อเช้า นี้หนึ่งเสี้ยว แล้วก็ขนมเนี่ย
อืม
มันได้อยู่สี่หกแปดสิบ
กูยังมองไม่เห็นถึงข้าวเย็นเลย
สิบสองสิบสองสิบสองเราแบ่งกินมื้อละสี่อัน มื้อเช้าก็กินขนม แล้วก็กาแฟแล้วก็ไข่ มื้อกลางวันก็มาม่าไข่สองอัน แล้วก็อันนี้สี่ก้อนใช่ไหมเหลือหนึ่งหนึ่ง <laughs> เหลือไข่ลูกหนึ่งก็กินตอนเย็นกับกาแฟ
เอาไปทำอะไร ไข่ไว้ ไข่ตอนนี้เอาไปทำอะไร
ต้มเอ้ยอยู่ได้แล้ว เหลืออีกตั้งเยอะ
แล้ว
แล้วถ้าเราแบบเผื่อหิวใช่ป่ะ เราก็เบิ้ลมันอิ่มนะอันเนี้ย
ใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเป๊ะ
พอดีเป๊ะโอเค
มีใครอยากจะเทรดอันนี้
ไม่อิ่ม
อ่ะบูบี
ของข้าพเจ้ามีนี่ ขนมปังสามสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่
กริง
เอ้ย
อันนี้สิบหกบาทไข่สองฟอง แล้วแถมซอสให้ด้วย
ทำไมคุณไม่เจออันนี้วะ
นี่ทูน่ากระป๋องสี่สิบเอ็ดบาท เราก็เหลือก็เลยซื้อขนมมา
อันไหนชีวิตใช้ยังไง
ก็ตอนเช้าหนึ่งฟอง ขนมปังสองแผ่น จริง ๆ เจียดมากินได้นิดนึงก็เนี้ยสามารถเป็นมื้อเช้าได้พอมื้อกลางวันก็กินเหมือนเดิม <laughs> มื้อเย็นก็กินเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ขนม
แต่ว่าไข่มีสองฟองนะ
ใช่ก็กินมื้อตอนเช้าหนึ่งฟอง แล้วก็ผสมกับปลาครึ่งหนึ่งอาจจะแบบไม่ได้กินหมดปกติกินไม่หมดอยู่แล้วขนมปังสองแผ่น นี่มันมีกี่แผ่น
ขอแลกขนมปังกับ กาแฟกินไม่หมดหรอกอันนั้นนะ
แล้วมึงหยิบขนมปังมาแทนอันนี้ไหม
ใช่กินไม่หมด
trade ไหม trade
ขนม ปัง
กูของกูอะ
เดี๋ยว trade กับอีกระเดือก
กี่แผ่นขนมปังแปดแผ่น
จริง ๆ ฉันตั้งใจเก็บสิ่งนี้ไว้ trade กับเพื่อน
ได้กู trade ให้ได้
ก็เหลือสองแผ่นเนี่ยก็กินมื้อละสองแผ่น
trade
แล้วไข่อ่ะ
ไข่ก็กินมื้อเช้าฟองหนึ่งกลางวันฟองหนึ่งตอนเย็นไม่กิน
นี่ของบูบี อ่าเก็บไป
อ๋อ
เหลือสี่บาท
จริง ฉันลืมไปมาม่านี่ตอนแรกฉันกะจะหักครึ่ง กลางวันกินครึ่งเย็นกินครึ่งอยู่ได้
เนาะ
อ่ะ กระเดือก
ทาดาโควิดค่ะ
เฮ้ย ทำไมทุกคนมีขนมปัง
โควิดมันอยู่ได้หลายมื้อและสองห่อ
อีเทรดปะ
ไข่ไก่สี่ฟอง
สี่ฟอง
มึงคล้ายกูอยู่นะ
กล้วยหอมหนึ่งอัน
เย่
ดูมีประโยชน์ทุกอย่าง
นมตาวัวแดงอีกหนึ่งกล่องวิธีกินก็คือ
อืม มึงไม่มีกาแฟนี่
ทำไมอ่ะ กูไม่ต้องอยู่ได้วันเดียวข้ามๆไปก่อน
กูไม่ กูให้ห้าซองเลยเทรด
ได้เดี๋ยวกูเทรดกัน มื้อเช้า ไข่อันนี้เราจะเอาไปต้มทั้งหมด 3 ฟองจะเหลือไข่หนึ่งฟองที่ไม่ถูกต้ม มื้อเช้าจะกินเป็นไข่ต้มหนึ่งแล้วก็กล้วยหนึ่งนมหนึ่งนี่คือมื้อเช้า มื้อกลางวันเราจะกินมาม่าสองซอง กับไข่ลวกหนึ่งหมายถึงว่าเอาไปต้มใส่มาม่า
อืม
มื้อเย็นก็จะกินไข่ต้มสองกับขนมปัง อันนี้เหลือไปกินวันอื่นอีก 99 บาทลืมบอก 99 บาท
อ่ะ 99 บาท โอเค เหลือเงินเก็บ 1 บาท ตบมือ ทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะให้เพื่อนอีกสองคนวิเคราะห์ความเป็นลักของเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อืม
เรียงจากลักห้าก่อน ให้กระเดือกกับฉัดช่วยกันวิเคราะห์
วิเคราะห์ความเป็นราคา
ความเป็นลักห้าจากสิ่งที่บูบีซื้อมา
ก็คือเขาอยู่ได้กับ <laughs> แค่
ประหยัดพลังงาน
แค่แบบ แค่นี้ไงเอ้ยแต่มันก็เท่า
มันมันก็ไม่นี้นะ นี่
เออก็ไม่มีว่ะ
ก็ fish นะ
ก็เหมือนแบบใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด
แต่เขามีขนมนะ แต่เขาเหลือสี่บาทเนี่ย
แต่จะเล่าว่าจริง ๆ เนี่ย หายากเหมือนกันนะสิบกว่าบาทสุดท้ายอะก็เลยอ่ะไหนๆก็
ไม่รู้จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออไม่รู้จะซื้ออะไรดี
แต่ว่าก็ดูซื้อของที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นของได้ของที่ตัวเองชอบด้วยไง
เออ
ใช่ไหม
แต่ว่าเมื่อกี้ที่ชัดน่าจะเป็นว่าอยู่ได้ด้วยกินอันเดิมกินอันเดิมกินอันเดิม
อืมเป็น
อ่าถูกต้องตบมือ
มือมือ
เช้ากลางวันเย็น
ใช่ไหมจ้าบูบี
ใช่ จริง ๆ อยู่ได้ด้วยฟองเดียวก็เคยแล้วนะ
มนุษย์ถ้ำบอก
โอเค บูบีลองวิเคราะห์ตัวเองสิจ้า
วิเคราะห์ตัวเองก็ก็ค่อนข้างเป็น pattern เดิมๆเลยนะไอสิ่งที่หยิบมาไม่ได้มีอะไรแบบแหวกพิสดารเลย เพราะน้ำก็มีให้อยู่แล้ว อยู่ได้ชิวๆแถมมีเงินเก็บด้วย
พอดี
ต่อมาวิเคราะห์ลักษณ์หกนะคะ จากฉัดและบูบี
โอ้ก็มันเอาตัวรอดถูกป่ะ แบบ
อืม
เอาเอาอิ่มอะ
มันซื้อไวสุดเลยนะ
เออ เหมือนมันพอมันได้โจทย์ปุ๊บมันแบบ
มันเป็น process เดิมอยู่แล้วนะที่เขา
มันคิดเลยแบบ ออกมาอย่างเงี้ยว่าแบบ
เหมือนมันคิดอยู่แล้วอ่ะ
เออเหมือนแบบ
ขนมปังกล้วยนมไข่
แบบ
เหมือน
อะไรเงี้ย
กูรอดอยู่แล้วมึง
ไม่ต้องคิดแล้วอ่ะ
ความเป็นรักหกเหรอก็นี่ไง
ไม้ด้วย
วางแผน
แถมไวกว่าคนอื่นด้วย
อ่ะกระเดือลองวิเคราะห์ตัวเองสิ
ก็พอได้รับโจทย์มากำลังจะเดินไปท็อปก็รู้สึกว่ามันจะขึ้นมาในหัวเลยหนึ่งสองมันจะแบ่งเป็นเช้ากับวันเย็นอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะรู้ว่าเราต้องกินอะไรบ้าง มันก็จะเป็นอะไรที่เดิมๆที่เรากินอยู่บ่อย
อ๋อ กูรู้ละ มึงกลัวหิว มึงเลือกแบบกลัวหิวใช่ปะ
ๆ เออ
อืมอืม
กลัวไม่อิ่มอ่ะ
เออ
โอเค สุดท้ายวิเคราะห์ลักษณ์เจ็ดให้หน่อยค่ะ
ชัดเลย มีการจะเทรดด้วยนะ แต่เสียใจนะคะ
เทรดไหม
งบไม่พอ
ดูกะไม่ได้เอาชีวิตรอดดูกะแบบว่า
รอดรอดนี่คือชีวิตประจำวันของกูเลยอันเนี้ย
หมายถึงว่า
อืมอืมอืม
หมายถึงว่า
นี่คือเลือกสิ่งที่จำเป็นแล้ว
ชีวิตรอดสำหรับครัวไหมครับ
ดูไม่อิ่มที่สุดแล้วอะ
อิ่มอะ
ดูน้ำตาลพุ่งมาก
ดูแบบหล่อเลี้ยงกาแฟหล่อเลี้ยงทุกอย่าง
เนี่ยกินอันนี้ ไอกินอันนี้ทีละสองซองโคตรอิ่มเลย
อ่ะลักษณ์เจ็ดลองวิเคราะห์ตัวเองสิคะ
ก็ตอนแรกไม่รู้หรอกจนมาเจอคนอื่นนะที่เขาหยิบมาเออทำไมกูไม่หยิบขนมปังมาวะทำไมกูไม่หยิบนมหรือทูน่าไอแต่ทูน่านั้นแพง ตอนแรกฉันหยิบปลากระป๋องแล้วนะ แต่ฉันเอาออกไป แต่ว่าปลากระป๋องมันก็เป็น prop ของไอ้นี่ก็เลยว่าเอองั้นมีแค่ไข่ก็ได้
หยิบปลากระป๋องมาสามยี่ห้อ นั่งเลือกอยู่นาน
มันราคามันต่างมากไงต้นเนาะ
เลือกอันนี้ดูหน้าตาอร่อย พอหยิบปุ๊บปุ้ยขึ้นมาอุ้ยอันนี้ดูน่ากิน
แต่สุดท้ายก็ไม่หยิบมา
ถ้าวิเคราะห์ตนก็คือ
ไม่เลือก
เนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าเทียบกับคนอื่นมันก็ดู
ต้องไปดูตอนช้อปปิ้ง
เออโอเค อยากดูเลย
อื
รอตัด
ม
ก็คือฉัดใช้เวลานานที่สุด
ไม่ใช่เราไม่เชี่ยวชาญในการซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตไง เราไม่รู้ว่า
เราเข้าซูเปอร์ทุกวันช่วงเนี้ย
ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเราไข่อยู่ไหนว่าไข่กูเดินมาไข่
จริงเหรอ
โอเค ได้อะไรจากสิ่งนี้บ้างคะ
ได้ว่าของก็แพงเหมือนกันนะ
โอ้
ได้อาหาร
มาลองดูดูแล้ว
ตอนแรกหยิบมารอบแรกเกินด้วยเพราะว่าหยิบกล้วยมาสองอันเกินก็เลยเอาออกมาอันหนึง
ได้ว่าหนึ่งร้อยบาทอยู่กินอะไรไม่ได้เลย
เอาจริงนะถ้ากินของที่อยากกินหนึ่งร้อยบาทไม่น่าพอในหนึ่งวัน
เออไม่พออยู่แล้ว
ถ้าอยากกิน
พอ
เออ นี่ไงเพจไหม
ใช่
กล้วยนี้เท่าไหร่อ่ะ
เออได้
สองแผ่น
เก้าบาท
เฮ้ย ไม่เห็นกล้วยไม่งั้นก็จะหยิบกล้วยมาละ
บูบีอะเดินผ่านกล้วยไปหลายรอบมากแบบ
เก้าบาท
เออ
ผ่านเฉียดก็เลยแบบ เอ๊ะทำไมบูไม่หยิบ
หนึ่งลูกเก้า
เชลฟ์ผลไม้
กล้วยวะ
บาท
กับผักเป็นอันที่กูไม่คิดจะเดินเข้าไปเลย
ไอ้ คือในหัวคือแบบ เอ๊ะ ถ้ากล้วยในนี้มันอาจจะเกินสิบกว่าบาทหรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่เดาแบบตี max max สูงๆเลยก็เลยพลาดว่าเลือกได้ก็จะไม่เอาอันนี้เอากล้วยมาแทน
โอเค นี่ก็จะเป็นเกมสนุกสนุกนะคะ
นี่เราต้องอยู่อยู่ด้วยจริง
ใช้เอาดีนะเอาไป
ฮวกทอกห้าหกเจ็ด
ด้วยไอ้เหล่านี้ปะ
คอนเทนต์
นี่ฮวกแท้ไม่ใช่ต้นตีนเป็ด
ลองไหมล่ะ
ถ้าเราก็ตายนะ
แต่กูอยู่ได้นะนี่คือคิดมาแล้วว่าอยู่ได้จริง
ติดใจเพราะพวกผมมันเด็กก็จะเป็นใคร
อยู่ได้เช่นกัน
นี่กูเลือกอันที่มันถูกมากแล้ว
พวกเราตัวท็อปตัว secret
กีวีเห็น เห็นอันนี้นะโภชนาการอันนี้
โอ เคปิดกล้องให้หน่อยค่ะ
enneagram hipster
บ๊ายบา
เปิดมือแล้วพลาดเลย
บาย
ยเจอกัน
นะฮะ
ปีหน้า
EP หน้า
Check check it out